นั่งรถไฟชมวิวประเทศไทยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องครับผมสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนนะครับ สบายดีน้องแกนสาวลาวครับ
สบายดี สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ
จังไร มีคนลาวบ่เชื่อว่าค่ารถไฟสายสีแดงนี่ยี่สิบบาทเพิ่นว่าบ่แม่นความจริงน้องแกนว่าจังไดแม่นแท้บ่
เออเศร้าบาทพี่น้อง
แม่นแม่นซื้อเท่าไหร่เมื่อกี้
แม่นแท้ เมื่อกี้เนาะเศร้าบาทน้องจันซื้อออกมาจาก
โอ้ยี่สิบบาทแท้เนาะ
จากตรงตู้เนาะ
เมืองไทยเพิ่นมีรถ
แม่น
ยี่สิบบาทพี่น้องไปตลอดสายนะครับผมน้องแกนสิไปไสมื้อนี้
มื้อนี้เราจะไปบางซื่อเนาะ
อ๋อไปบางซื่อ
แม่นแล้ว
ก่อนอื่นก็ทักทาย เอฟ ซี วาโนแน่นะครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดี
แนะนำตัวนะครับ
เอฟ ซี เบ่าวโนะเด้อ
เป็นจังไหนกับวาโนเป็น
น้องจันเป็นน้องสาวค่ะ
เป็นน้องสาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมนะ
น้องสาวเบ่าวโนะจ้าพี่น้อง
น้องสาวผมเองนะครับผมมื้อนี้พาน้องมา เลาะเมืองไทยนะครับผมอยู่ประเทศไทยจักปีแล้ว
แม่ สี่ห้าปีแล้วพี่น้อง
เคยนั่งบ่สายสีแดง
<laughs> บ่เคยเลยครั้งแรก
บ่เคยพี่น้องโอ้โหเป็นหยังคือบ่เคยนั่ง
เพราะว่าทำงานนะพี่น้องไม่มีเวลามา
โอ้มื้อนี้ถือว่า
แบบว่า
เสียสละหรือว่าแบบหาเวลาเนาะหาแบบ
แม่น
หลังจากที่เลิกงานน่าจักโมงเลิกงาน
เลิกงานหาโมงจ้า
หาโมงพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวสิพาน้องมานั่งสายสีแดงนะเป็นครั้งทำอิฐของน้องนะครับผมว่าสิมีปฏิกิริยาจังไดนะครับเพราะว่า
ครั้งแรก
บางคนก็บ่เชื่อว่ายี่สิบบาทแท้บ่น้องแกนว่าจังได
เศร้าบาทแท้จ้าพี่น้อง
ยี่สิบบาทแท้นะครับผมซื้อเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง
เป็นเหรียญแบบนี้เนาะเขาจะไหลเหรียญแบบนี้นะครับผมสิพาน้องไปนั่ง
เดี๋ยว
ไปเด่นบางซื่อพี่น้องนะไปถ่ายบรรยากาศนะครับผม ไปโอเคครับผมเนาะสิพาน้องไป
ไปกันเลย
เที่ยวจะขังหนึ่งนะครับผม นี่ครับพี่น้องนะตอนนี้กับพาน้องมาข้างล่างเนาะ ก็คือจะนั่งรถไฟพี่น้องไปบางซื่อนะครับผมเป็นจะได้ความรู้สึกตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นพี่น้องครั้งแรก
บ่เคยได้นั่งแม่นบ่
บ่เคยนั่งเลยครั้งแรกพี่น้อง
นี่แหละครับผม คือสาวลาวมาทำงานหาปีก็จริงนะครับเดี๋ยวสิบาโมนูแบบเอ้าน้องแกนคือบ่เคยนั่ง คือจังว่ามาไทยล้นแล้ว
เพราะว่า
เดี๋ยวสิว่านะเพราะว่าปกติก็ แม่นเฮ็ดงานแม่นบ่ปกตินะ
แม่นทำงานทุกมื้อพี่น้อง
นี่แหละพี่น้องคือส่วนหลายเนาะสองก่อนกับมโนบ่ได้อยู่ไทยเด้พี่น้องนะเพราะว่าน้องก็มาไทยกับพี่สาวสองคนเนาะแบบสิไปข้างนอกก็บ่มีหมู่พาไปบ่มี ผู้ชายพาไปนะพี่น้องนะครับเพราะว่าแบบน้องก็เป็นผู้หญิงเนาะบ่ค่อยรู้จักสถานที่ก็บ่โน
แบบ แม่น
บ่โนมาอะไรก็มีหมู่พาไปบ่โนก็ซึมซับนะครับผมนี่แหละพี่น้อง สิพาน้องมานั่งเนาะประเทศไทยเพิ่นบอกเลยว่า ครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะนะพี่น้องนะอันนี้เดี๋ยวสิ
ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้อง
ให้น้องนั่งเดี๋ยวจะถามความรู้สึกน้องว่าเป็นจังไดนะครับผม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบกรณีเหรียญโดยสารของท่านสูญหาย
ก็คือเขาขี่เมื่อกี้เศร้าบาทเนาะเขาสืบตัวเมื่อกี้เศร้าบาทพี่น้องนะครับ
จะต้องชำระค่า
แม่น
เศร้าบาทได้ทุก
ธรรมเนียมตามอัตราที่ทางบริษัทกำหนด
ได้ทุกสายหรือว่าเศร้าบาทตลอดสายพี่น้องนะในประเทศไทยนะครับตั้งแต่บางรังสิตไปฮอดบางซื่อประมาณสี่
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ห้าหรือว่าสิบ
Attention please.
สถานีพี่น้องนะครับ
In case of lost token,
เศร้าบาท
แม่น เศร้าบาทไปฮอดพุ่น
the fee must be charged
บอกเลยว่าสุดยอด
สุดยอดพี่น้อง
ถูกแฮงนะ เอาสมมติว่าบ้านเจ้านี่
ทราบว่าเป็นเงินลาวเท่าไหร่ปะ
ประมาณหนึ่งหนึ่งหมื่นกีบสิบพันกีบ
สิบพันกีบโอ้คุ้มค่าอีดี
โอ้บ้านเท่านี้ค่าเหือเนี่ยก็ยังสิบพันกีบไปเลย
แม่น
อันนี้ค่ารถบ้านเพิ่นน่ะเศร้าบาท ถือว่าสุดยอดแล้วอันนี้คือแบบนี่แหละประเทศไทยเป็นหยังเพิ่นคือ เป็นหยังเป็นหยังมันอ่ารถไฟก็ถือเจ้าเจ้าเขาเจ้าเข้าใจบ่
รถไฟคือถือ
งงบ่ แม่น
เป็นหยังรถไฟคือถือ
แม่นแม่นก็โมโหแล้วสิบอกสุฟัง
บ่โหอีดี
อันนี้ต้องเข้าใจว่าประเทศไทยน่ะเพิ่นมีเงินหลายแล้วจะว่าแหละรัฐบาลเพิ่นนะ เหมือนแบบเก็บภาษีประชาชนแต่ว่าอยากทดแทนภาษีแล้วก็เฮ็ดให้มีการนั่งแล้วก็มอบเอาง่ายๆคือคืนเงินภาษีให้ประชาชนนะให้นั่งรถที่ถูกๆเพราะว่าประเทศไทยมีเงินหลายแล้วนะครับ
อ๋อ
ได้นั่งรถที่ว่าราคาถูกเพราะว่าเงินภาษีประชาชนมันเก็บแต่ละปีแต่ละปีเพิ่นก็มาพัฒนาประเทศประเทศเพิ่นนี่แหละนี่แหละ คือมาพัฒนาเรื่องถนนหนทางเรื่องรถไฟต่างๆ ประมาณนั้นนี่แหละคือถือเพราะว่า เพิ่นเก็บจากภาษีประชาชนแล้วก็มาให้ประชาชนไทยใช้แล้วก็คนลาวคนต่างชาติหลายๆประเทศเขาได้ใช้นำ
ก็ได้ใส่คือกันโอ้ถือว่า
แม่นแม่นแม่น
สุดยอดจริงๆนะพี่น้อง
นี่เห็นมาเห็นบ่แต่ว่าฝั่งนี้เขาจะไป ไปอ่ารังสิตเขาต้องนั่งฝั่งนี้นะครับผมเขาต้องนั่งฝั่งนี้
อ๋อฟังนี่ไปวังซื่อ
แม่นอันนี้ไปบางซื่อ เดี๋ยวรอชมบรรยากาศพี่น้องนะ สาวลาวครั้งแรกที่ได้นั่งรถไฟสายสีแดงพี่น้อง
ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องตื่นเต้น
เดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับ
มีวิวค่ะชมวิวได้พี่น้อง สุดยอดรถก็สะอาดนะพี่น้อง รถไฟเขาสะอาดมาก
ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะครับผมเนาะตอนนี้
นั่งรถไฟชมวิวประเทศไทยพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องนะครับผมเป็นจังไรในนั่งรถไฟฟ้าประเทศไทย
โอ้พี่น้องน้องจันบ่น่าเชื่อเลยเนาะยี่สิบบาท นั่งไหลตั้งสิบสถานีเลยอู้
ยี่สิบบาท เป็นจังไรก็บ่ซื้อนั่งแบบสบายบ่
ความรู้สึก สบายนิ่ม
แบบว่ามันเป็นกระลุกกระลุนบ่
บ่นิ่ม
นิ่มบ่
นิ่มนิ่มพี่น้อง
คุ้มบ่กับยี่สิบบาทที่ได้นั่งมาเนี่ย
คุ้มคุ้มอีหลี
จักจักสถานี
สิบสถานีเนาะ
คิดอยู่ว่ามันสิแพงนะรถไฟเพราะว่าโอ้รถไฟบ้านเฮานี่ หาหกแสนพุ่นไหล
ตอนที่ตอนที่น้องจันบ่เคยนั่งน่ะคิดว่ามันสิแพงพี่น้อง
สิแพงบ่
คิดว่าสิแพง
ประมาณเท่าไหร่เอาเขาคิดจ้ะนะเขาคิดจ้ะ
คิดว่าหลักร้อยขึ้นพุ่นแหละ
หลักดอยเนาะ
ความคิดเนาะ
อยู่ลาวนะรถไฟอยู่ลาวนะสามแสนกีบห้าห้าแสนกีบเลยประมาณเกือบห้าร้อยห้าพันบาทนะอันนี้อยู่อยู่ฝั่งลาวเฮาเนาะ
โอ้ ตื่นเต้นใจเต้นตึกๆเลย
แม่นแต่อยู่ฝั่งไทยนี่โอ้พี่น้อง
เศร้าวาดเองอู้สุดยอด
ทราบว่ารถบ้านเพิ่นมีหลายสายเลย บ่แม่นสิว่ามีแต่สายสีแดงนะมีอีกสายสีน้ำเงินเดี๋ยว
แม่น
สิพาไปนั่งรถไฟใต้ดิน บอกเลยว่า
ใต้ดินมีอีก
จะบ่เคยนั่งแน่นอนนะจะบ่ฮู้หรอกว่า
โอ้มีใต้ดินอีก
เพิ่นสร้างอยู่ใต้ดินนะเพราะว่าอุโมงค์อยู่ใต้ดินนะ สามสี่ชั้น
โอ้
จะบ่ฮู้หรอกนะครับผมว่ามันเป็นจังไดเนาะอันนี้ก็ถือว่า
ขนาดขนาดท่านไหนนั่งใต้ดินพี่น้องแค่ข้างบนนี่ยังตื่นเต้นแล้วเออ
อันนี้แบบ ข้างบนนะน้องได้นั่งข้างบนนะครับพี่น้องนะไปเดี๋ยวจะพาน้องยางไป
ไป
เบิ่งบรรยากาศ
ไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกัน
อันนี้คือสถานีบางซื่อนะ
อันนี้บางซื่อ
เดี๋ยวจะพาเบิ่งมาสิใหญ่สำไรนะอันนี้คือแบบ แค่อันนี้บริเวณลานด้านบนนะนี่พี่น้องนะ
ว้าว
บอกเลยว่าสุดๆเลยครับผมสถานีกลางบางซื่อเทพอภิวัฒน์นะ
เศร้าบาท ตกใจเลยพี่น้องเศร้าบาทเอง
นี่แหละครับผม เราอยู่ประเทศไทยเราต้องแบบศึกษาหลายๆอย่างเราต้องมามาเปิดโลกให้เราเองอะนะแบบเออเราต้องแบบไปมาแน่นั่นนี่เราจังสิฮู้นะ
แม่น แต่ละมื้อก็เฮ็ดแต่งานบ่ได้ไปไส
ถ้าเฮ็ดแต่งานเราแบบเราบ่จักเด้ว่าเออสิไปจังไดมาจังไดนะเพราะว่าเมืองไทยมีอิหยังหลายๆอย่างที่เราบ่ฮู้แน่นอน
แบบ ไปไปเปิดไปออกโลกนำเขาเนาะ
แม่น เรื่องมารยาทเรื่องการไปการมาเราต้องฮู้ว่าเออบ้านเพิ่นเฮ็ดจังไดเดี๋ยวสิ
ยอดสุดยอด
ย่างมานี่เลย ไปย่างลงข้างหน้าก็ได้มีมีบันไดเดือนลงอีก มีบันไดเลื่อนมีบันไดเดือนลงเลยบ้านเพิ่นนะ
โอ้มีบันไดเลื่อนอีก
แม่นนี่นี่ลงไปนี่ข้างหน้าพุ่น
โอ้สุดยอดสุดยอด
ย่างไปเลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟขบวนถัดไป
นี่บันไดเดือนเห็นบ่ข้างหน้า
ข้างหน้าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
สถานีรังสิตกรุณายืนรอรถไฟที่ประตู
เบิ่งพี่น้องนะครับผม เมืองไทยนะ บันไดเดือนลงบันไดเดือนขึ้น
Attention please. The next train arriving at platform number three
นี่พี่ น้อง
แบบบ่ต้องย่างเมื่อยเลยมีบันไดเลื่อน
เบิ่ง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 จักสถานจักสั้นจะว่านี่
จักชั้นนี่บ่เนาะ
ประมาณสองสามสั้นสองสั้นนี่แหละ
โอ้สองชั้นสามชั้น
อาจจะพาน้องลงไปข้างล่างนะอันนี้พี่น้องเนาะ
แบบเราบ่ต้องย่างเมื่อยปวดขาพี่น้องลงบันไดเลื่อนสบายสบาย
แม่นโอ้ประเทศไทยเที่ยวสบาย
เที่ยวสบายใจเลย
เพิ่นบ่ได้ บ่มีกองดอกกองร้อนคือที่แถวบ้านเด้เที่ยว
แบบคือมีเงินเราแบบ
แม่น
ไปได้ทั่วประเทศเขา
คืออยู่บ้านเราเองเด้อนะใช้ชีวิตง่ายๆเด้อนะ ต้องยอมรับนี่แหละจึงบ่อยากกลับบ่ทันอยากกลับบ้านนะตอนนี้คนนี่แหละไปเฮาย่างออกไปเลย
บ่าวนุติดใจล่ะ บ่าวนุติดใจว่าอยากกลับบ้าน
ย่างไป เดี๋ยวสิพาเอาเท่านี้ก็ได้นี่เฮาสิพาเดี๋ยวพาไป
ออกทางไหน
ไปหลัง เอ็ม อาร์ ที ด้วยนะ
อ๋อ บ่าวนุสิพาไปชมหยังบัดนี้
เดี๋ยวสิพาไปนั่ง
ไปเบิ่ง
เอ็มอาร์ ที พี่น้อง เอาบัดยามสิออกนะเอา เอาอันนั้นเหรียญที่เขาซื้อน่ะฟอนออกเลย
อ๋อ เหรียญสีดำเนาะ
นี่ครับผมเนาะบรรยากาศพี่น้อง พาสาวลาวมา
แบบคนคนก็หลายอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามก่อนนี่เป็นจังไดความรู้สึกนี่ ตอนนี้นะ อยู่สถานีใหญ่ในอาเซียนนะจะ
อู้สถานีใหญ่
แนมเห็นสุดสายตาอยู่บ่
แบบกว้าง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งทางเบิ่งเบิ่งพุ่นเบิ่งนั่นตั้งแต่สุดนะ
กว้างแรง กว้างแรง
พุ่น เป็นจังไดกว้างขวางอยู่บ่
กว้างแรง
อันนี้ย่างมาบริเวณนี่นะแบบบริเวณทางออกแล้วนี่แต่ว่ามันมันกว้างใหญ่พุ่นทางนั้นเห็นบ่พุ่นทางนั้นนะ
แนมเบิ่งแบบสุดสายตาเลยพี่น้องกว้างคัก
เดี๋ยวสิพาน้องมาไปมาเบิ่งสถานีกลางบางซื่อนี่พี่น้องพี่น้องนะมาสิใหญ่ส่ำใดนะครับผม โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องนะเป็นจะได้ความรู้สึก
ความรู้สึกแบบตื่นเต้นแรงพี่น้อง
เด่นเนาะเพราะว่าสายสีแดงนี่ก็เป็น รถไฟที่ว่าความไวเลย ไวสมควรนะครับผม
นั่งแบบนิ่มเลยนั่ง
นี่ถ้าไผบ่เชื่อนะ นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่ เพิ่นบอกว่า ยี่สิบ บาทตลอดสายนี่ครับพี่น้องเห็นบ่เพิ่นเขียนบอกบ่เจออยู่
ว้าวสุดยอด
ถ้าไผบ่เชื่อก็เบิ่งนำกันพี่น้องนะครับผม ยี่สิบ บาทตลอดสายนะสำหรับคนลาวที่บ่เชื่อนะครับผมโอเคครับพี่น้องนะคลิปนี้ก็สิได้
รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง
จบลงส่ำนี้ก่อนนะครับผมสิพาน้องไปเฮ็ดหยังก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้อง
ฝาก
กด Subscribe ด้วยครับผมนะสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ